สวัสดีค่ะแม่อ้อยเองค่ะวันนี้แม่อ้อยจะพามาดูมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย ประมาณ2ปีเกือบ3ปีแล้วค่ะ ก็คือตอนนี้กำลังออกจั่นนะคะแล้วก็ออกดอกค่ะแต่ว่าปัญหาที่เราได้เจอเนี่ยก็คือยังไม่ติดผลเนื่องจากว่าแมลงนะคะที่จะมาผสมเกสรให้เราเนี่ยค่อนข้างมีน้อย มันเลยทำให้มะพร้าวเนี่ยไม่ติดผลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่เป็นต้นมะพร้าวของแม่อ้อยนะคะอายุประมาณ3ปี เนี่ยค่ะต้นเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าต้น สูงแค่ไหน ก็คือจากโคนขึ้นมาไม่สูงนะคะ เขาก็แทงจั่นแล้ว ต้นนี้จะได้ประมาณ4จั่นนะคะ ก็คือจะติดลูกเนี่ยค่ะเริ่มมีติดลูกนิดหน่อย ก็คือเขาต้องแทงเยอะๆค่ะแล้วก็ล่อแมลงเข้ามาผสมเกสรเขาถึงจะติดลูกนะคะ เดี๋ยวแม่พาไปดูอีกนะ ค่ะต้นนี้ ก็ติดจั่นเหมือนกันค่ะประมาณ3จั่นแล้วเนาะแล้วก็ออกดอกนะคะเนี่ยค่ะ ออกดอก ต้นก็ไม่สูงนะคะต้นเตี้ยค่ะ นอนเก็บได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็คือแม่อ้อยปลูกประมาณ90 100กว่าต้นนะคะแต่มันจะเหลือแค่60-70ต้นนะคะ เพราะว่ามันก็มีตายไปด้วยแล้วก็ เพิ่งเริ่มแทงจั่นนะคะได้ประมาณ6-7ต้นนะคะสำหรับสวนของแม่อ้อยนะคะตอนนี้ เนี่ยก็จะเห็นไหมคะถ้าเขามีอะไรมาผสมเกสรเขาก็จะติดลูก เนี่ยค่ะ ก็ติดลูกบ้างแล้ว เห็นไหมคะ ถ้ามีพวกแมลง มาล่อ เขาก็จะติดลูกค่ะ จันแรกจันที่สองนี้เราต้องแบบ ทำใจนะคะ เนี่ยค่ะก็แทงจันประมาณ 4-5 จันแล้วค่ะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ ปัญหานะคะที่เจอนะคะของการปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะคะก็คือ ด้วงค่ะด้วงที่เจาะต้นมะพร้าวนะคะ เราต้องคอยเดินดูนะคะเช็คว่ามันมากินหรือเปล่าถ้ากินเราก็ไม่ได้ใช้ยานะคะเราก็ หาตัวให้เจอค่ะแล้วก็ฆ่าให้ตายนะคะ ต้องโหดนะคะเป็นเกษตรกรต้องโหด เนี่ยค่ะ ค่ะก็ปัญหาที่เจอก็จะมี แมงดำหนามนะคะที่กินใบทำให้ใบมันไหม้นะคะ แล้วก็ด้วงค่ะ ด้วงกินต้น แล้วก็ปัญหาติดลูกนะคะเนื่องจากว่า ไม่มีแมลงมาผสมพันธุ์ให้มันนะคะ การดูแลรักษา มะพร้าวของแม่อ้อยที่ทำอยู่นะคะก็คือจะใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ปุ๋ยเคมีนะคะ สูตรเดิมเลยค่ะสูตรเสมอค่ะแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกรอบโคนต้นนะคะแล้วก็เราก็จะโรยปูนขาวไปด้วยนะคะเพื่อปรับสภาพดิน ให้เป็นกลางนะคะเพื่อที่ต้นไม้จะได้เติบโตได้ดี วันนี้แม่อ้อยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะที่ช่วยเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่อ้อยนะคะขอบคุณค่ะ